โอ้อย่างถูกเลยครับที่ดินหนึ่งร้อยตารางวานี่ขายแค่ สองแสนสอง ฟังไม่ผิดนะครับหนึ่งร้อยตารางวา สองแสนสอง ให้ดูบรรยากาศก่อนนี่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 ดูชุมชนติดถนนลาดยางด้วยนะนี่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 อ่ะนี่นี่นี่เป็นโฉนดคุดแดงด้วยนะ
โฉนดคุดแดงพร้อมโอนค่ะ
สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้ผมพูดจริงไหมพี่
ค่ะ
หนึ่งร้อยตารางวา สองแสนสอง พร้อมโอนโฉนดคุดแดง
ค่ะ
มันอยู่ที่ไหนกันครับพี่ครับ
อยู่ด้านในโครงการนี้เลยค่ะ
อ่า ที่อยู่ตรงเนี้ยอยู่ที่เห็นทั้งหมดนี่เลยที่เห็นธงแต่เราตั้งอยู่ที่ตำบลอะไรอำเภออะไร
ค่ะ ตำบลหนองโอ่ง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
อ่าหนึ่งร้อยตารางวามีหนึ่งร้อยตารางวามีสองร้อยมีไหมพี่
มีค่ะ
สองร้อยเท่าไหร่
สองร้อยตารางวาอยู่ที่สามแสนห้าค่ะ
ถูกไปอีก
ถูกไปอีกค่ะ
อ่าอยู่ในชุมชนใหญ่เลยไฟฟ้ามีประปามีน้ำท่วมไม่ไม่มีไหมพี่
ไม่ท่วมค่ะ
อ่าสนใจชมนัดได้ทุกวันไหม
นัดได้ทุกวันค่ะ
อ่านี่ดูบรรยากาศนะครับนี่นี่ดูรอบด้านก่อนโอ้โหอย่างคุ้มเลยดูเสาไฟดูสายไฟโทรหาพี่จิรพรนี่โทรหาเบอร์อะไรอะครับ
ศูนย์เก้าหก แปดเก้าเจ็ด เก้าห้า